ตอนนี้ผมอยู่ตลาดพระพญาไม้นะครับทุกคน วันที่สามสิบ เดือนอะไรวะ ธันวาคม ปีสองห้าหกแปด พรุ่งนี้ก็วันสิ้นปีใหม่แล้วนะครับ
เป็นร้อยร้อยล้านเลย
คือวันเนี้ยแทบไม่มีคนมาขายเลยนะมีผมกับ เจ้าสองเจ้าเองนะ โต๊ะที่ที่เหลือโต๊ะว่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าหาอยู่ ไฟมันใหญ่
กรอบเท่าไหร่พี่ โอ้ร้อยกว่าบาท มันจะมีลูกค้าอยู่ประเภทหนึ่งเว้ย เออมันมันจะมาหาพระแต่เจ้าเนี้ย เจ้าที่มันซื้ออยู่ประจำอ่ะนะเพราะว่ามันมั่นใจว่ามันเอาพระจากเจ้านี้ไปแม่งขายได้แน่นอน แต่มันมาไม่เจอมันก็กลับนะ ดูเลยคนอื่น เจ้าอื่นก็มี ดูข้างหลังเจ้าอื่นก็มีข้างหลัง นะ แม่งมีตั้งหลายเจ้าแม่งไม่เอาทุกเจ้า มันเอาแต่คนคนเนี้ย นะถ้าไอ้คนคนนี้มันตายไป ว่ามันไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นเลยนะฮะ เออ วันนี้ผมเอาขาตั้งกล้องมาแล้วครับ ให้ดูชัดๆเลยเนี่ยหลวงปู่ทวด เนี่ยหลังเรียบ เห็นไหม ปีศูนย์ห้านะครับเนี่ย สุกไก่เถื่อนวัดพลับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก ว่าเนื้อหาจัดจ้านดีนะครับ เออ สมเด็จวัดเกศชโย ซูมแบบชัดๆเลย นะ พิมพ์เส้นได้ครับ ป้าขุนพรหม
ผมกลับไปร้านมันเพิ่งเปิดไง สมมติผมกลับจากนี่เที่ยงใช่ป่ะร้านเปิดมาบ่ายสามอ่ะบ่ายสองบ่ายสามมันไปมันเพิ่งจะผู้หญิงออกมาอิสลามมามา
เออ
เคลียร์ของมาทำความสะอาดแล้วก็ ผมวันนั้นผมถามที่จะซื้อเขาบอกยังไม่ขาย
เออคนอิสลามนะ
ใช่คุณน่ารัก ผู้หญิงยังสวยเลย
เหรอ
ผมรับประกันเพราะผม
แต่วันนั้นผมไปกินที่
ไปมาแล้ว
กินที่งานแม่เจ้าตากอ่ะผู้ชายขายนะพี่
มันมีผู้ชายด้วย
เออผู้ชาย
ผู้หญิงสองคน
เอาผู้หญิงสองคน
วันนั้นนะวันวันนั้นนะ
อืมโหอร่อย
แล้วหลังก่อนเดี๋ยวหายเจ็บคอก่อน
เออ
เดี๋ยวผมจะซื้อกิน
เออ ชาใต้อร่อยนะพี่นะ
ชาใต้อร่อยก็ชาเรา ชาเราไม่อร่อย
เออ ชาลาวป่ะพี่
ฮะ
ชาลาวเหรอ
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 มันมีมันมีชาชากลางลาวนะ
เออชาลาว
นครสวรรค์
เออ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
เพราะว่าผมกินทุกปี
เออ ชาใต้อร่อยกว่า
จะมีจะมีชาชาดั้งเดิมมันก็เหมือนโรตีอะ
อืม
โรตีอะไรก็แพ้
เออ
โรตีของเขาอิสลามเช่นเดียวกับชาชัก
เออ
มันจะไม่มีสูตรของเขาคนไทยทำไม่ถึงหรอก
เออมีสูตรของเขา
หมูสะเต๊ะเนี่ยคนหมูสะเต๊ะนะมันก็จะต้องมีของของจังหวัดเขาขายคนอื่นมาขายแม่งก็ไม่อร่อยแต่คนใต้มันขายไม่ได้ใช่ไหมล่ะเป็นหมู
อืม อืม เออเออ เออ แปลกนะเขาเขาปลูกชาเองนะพี่
ใช่บ้านเขาปลูกอยู่แล้ว
ใต้นะ
บ้านเขาเป็นสายอยู่แล้ว
อืมอร่อย
ผมก็นึกว่าวันนี้ไม่มีคนแล้วมองหูโหวหูโหวไปเลยช่องว่าร้านใหญ่ปิดไง ไปก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวปีใหม่เจอกัน
ครับโชคดีพี่
ผมก็ไม่ค่อยได้มาแล้วคราวนี้ก็จะหยุดยาวเลย เนี่ยองค์นี้ก็สวยเนี่ยตาลุงสมพรเห็นเอาเลยเนี่ย
สวยสวย เออ พิมพ์เส้นได้นะพี่
ฮะ
พิมพ์เส้นได้นะ
ได้ อันนี้ผมยังดูดีเลย
อืมพิมพ์เส้นได้
คนที่เคยเช่าเขาอยู่ที่บ้านเขารถล้มช่วงนี้เขาไม่มีตังค์ไง
เออ
งั้นผมเอาเลยเนี่ยแกชอบ
เออ เออ
แกชอบกรอบแบบนี้
อืม
เนี่ยกรอบอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะแปะตังเป็นกรอบแบบนี้
อืม เออ
โหไปเอสซีมันคนมันเยอะ
อืม
มันไม่รู้จะไปร้านไหนเลยแต่มีทุกวันนี้มีร้านประจำอยู่
เออ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันปีใหม่
เออครับพี่ ครับ เจอกัน
เจอกัน
ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากคำคมแง่คิดไว้สักหน่อย อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ลาไปก่อนกับเรื่องเล่าจารย์ตี๋สวัสดีครับ